It's me.
Så det er jo med at sådan. Super.
งานนั่งงานนั่ง นั่งแทะหมากฝรั่ง อืม อันไหนที่มันเป็นหมากฝรั่งจริงๆมันก็แคะง่ายนะพอฉีดน้ำยาฉีดน้ำยานี้เข้าไป มันก็แข็งพอมันแข็งแล้วก็แคะง่ายแต่บางอันนี่ที่พวก คุณลูกๆทั้งหลายเขาขยี้เล่นกันเนี่ย บางทีก็ยากยากแกะออก อันนี้พอแกะง่าย แกะไปกูก็เสียวเสียวชนดั้งกูนี่ อืมอืม ใต้โต๊ะบางทีลูกก็ขยี้เล่นใต้โต๊ะ ลูกๆฉัน กระตอดกระตอดไปเรื่อยๆ ดูสิ เนี่ยหมากฝรั่ง หมากฝรั่ง เด็กมันกินมันเคี้ยวเคี้ยวแล้วมันก็ป้ายดู ป้ายไปยันนี่ นี่ หมากฝรั่ง ต้องมองหาบางทีตามขอบใต้ขอบโต๊ะนี่ กินกันแล้วก็ป้ายกันลูกๆฉัน ลูกๆ ฉีดน้ำยา เนี่ยดูสิเขาป้ายไว้เนี่ย ฉีดน้ำยาให้มันแข็งตัวเพราะนั้นมันก็ ถ้า แม่มันก็จะแกะง่ายๆหน่อย ตอดไป เอา เอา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  อืม อืมอันนี้แคะง่ายเนาะ เนี่ยหมากฝรั่งเด็กมันกิน พอมันกินมันก็ป้ายกัน อันนี้แคะยาก เนี่ย ลึกๆก็เสียวเด็กเสียวชน ดั้งยิ่งดั้งแต่งามๆอยู่ด้วย มองหาเนี่ย มุดไปยันใต้โต๊ะหนุนลูกฉัน ทำไมมุดก็ไม่เห็นเนี่ย เธอดูซิว่าชั่วโมงนึงจะได้สักกี่ตัว วันก่อน สัปดาห์ที่แล้วทำ ทำชั่วโมงหนึ่ง ได้ห้าโต๊ะ นี่ยัง โอเค ถือว่า ถือว่าน้อยไหมน้อย ทุกรูปแบบ มันซ่อนไว้ใต้นี้ก็มี เนี่ย ลูกนี้ แข็งนะ อ่ะขอตัวเช็ด <sighs> ขัดใต้โต๊ะ หน่อยนึง เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่ตูด งานเช็ดกระดานก็มี ใช้ให้คุ้ม กระดาษทิชชู่ที่ เขาเรียกว่าที่ต้องเปลี่ยนจากห้องน้ำอ่ะที่มันเหลือมันเหลือก้อนไม่ใหญ่ เราก็เอาลงมาไว้เช็ดตรงนี้ก่อน เช็ดด้วยน้ำยาทีเดียวก็ได้แต่มันมันคิดว่าไม่สะอาด เช็ดด้วยมือก่อนรอบนึงเช็ดด้วยกระดาษก่อนรอบนึง แล้วค่อยเช็ดด้วยไม้ ฉีดด้วยน้ำยา เรียบร้อย นี่แหละคืองานของฉัน ถึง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 
Kick.